สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมาย แอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
และในตอนนี้ทางร้าน Gas Top Up นะคะ เขามีโปรโมชั่นแถมโบนัสคุ้มแบบสุดๆ สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการสุ่มของ และเจ้ากระทิงดุก็มาแล้วนะคะ เป็นการ collab ระหว่างเกม พับจี และ Lamborghini นั่นเอง ก่อนอื่นมาดู skin รถกันนะคะ skin รถจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะ เริ่มจาก สอง ที่นั่งนะคะ สีเขียวเนี่ยจะเป็นแบบธรรมดาใช้แลก หนึ่ง ชิ้น แล้วก็จะมีป้าย skin รถตอนเข้าร่วมตี้หน้าล็อบบี้นะคะ ส่วนสีฟ้าอมเขียวเนี่ยจะเป็นรุ่นพิเศษนะ จะมีฟังก์ชันเพิ่มเติมในการโดดร่มนะคะ แล้วก็มี AirDrop ตกลงมาก่อนขึ้นเครื่อง แล้วก็มีป้ายเช่นกันนะคะ ป้าย skin รถใช้ สาม เหรียญในการแลก อันนี้สีดำนะคะ สีที่นั่งดาเซีย เป็นรุ่นธรรมดานะ ฟังก์ชันธรรมดาแล้วก็พิเศษนี่จะเหมือนกันหมดนะคะ แล้วก็แบบพิเศษจะเป็นสีทอง ก็จะมีป้าย skin นะคะ มี AirDrop แล้วก็มีโดดร่มด้วยเช่นกัน ต่อมานะคะ เป็นรถจี๊ปนะ สีเหลืองจะเป็นรุ่นธรรมดานะคะ ก็จะมีป้ายเช่นกัน รุ่นพิเศษนะคะ ก็จะเป็นสีชมพู มีแอบม่วงๆหน่อยๆนะคะ ก็จะมี AirDrop แล้วก็กระโดดร่มด้วย ใช้ สาม เหรียญในการแลก ในส่วนของการแลกรางวัลนะคะ จะต้องใช้คูปอง lucky ในการแลกนั่นเอง ก็จะมีพวกชุด พวกไอเทมต่างๆนะคะ แล้วก็เหรียญตาที่เอาไปแลกรถใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปอง lucky เลย และนี่คือ skin รถรุ่นตัวท็อปสุดพิเศษนะคะ สีกาแล็กซี่สวยมาก เขาจะมีมาให้แลกก็ต่อเมื่อเรามีรถก่อนหน้านี้อย่างน้อย สอง คันขึ้นไป ถ้าหากว่าเรามี สอง คันแล้วเราสามารถแลกคันนี้ได้โดยการใช้เหรียญตาแลก สี่ เหรียญด้วยกันนะคะ แต่ถ้าหากว่าเรามีครบ หก คันเนี่ย เราสามารถกดแลกแบบฟรีๆเลยไม่ต้องเสียเพิ่มนะ มาดูในทางด้านของการสุ่มกันบ้างนะคะ จะเหมือนก่อนหน้านี้เลย ระยะเวลาการสุ่ม ยี่สิบห้า นะคะ วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ เดือนเมษายน ในการสุ่มเนี่ย มันจะมีทั้งหมด แปด ขั้นด้วยกัน เดี๋ยวจะสุ่มไปแล้วก็อธิบายไปเลยนะคะ เริ่มจากขั้นแรกจะเสียอยู่ที่ หกสิบ ยู ซี นะคะ อันนี้มีส่วนลดด้วยสามารถไปกดรับได้นะ อุ้ย กดปุ๊บได้ขั้นสองเลยนะคะ โอ้โห ถือว่าดี มาดูคำอธิบายกันนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเราจะเสียอยู่ที่ หกสิบ ยู ซี ความเร็ว หนึ่ง หกสิบ ยู ซี ความเร็ว สอง หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู ซี ความเร็ว สาม ห้าร้อย ยู ซี ความเร็ว สี่ หนึ่งพัน ยู ซี ความเร็ว ห้า สองพันห้าร้อย ความเร็ว หก ห้าพันแปดร้อย และความเร็วที่ เจ็ด เจ็ดพันสองร้อย ยู ซี นะ มาสุ่มกันต่อนะ ขั้นที่สองนะคะ จะเสียอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ยู ซี มันจะสามารถสุ่มได้แบบล้มเหลวนะคะ สองรอบด้วยกัน รอบที่สามนี่คือจะเป็นแบบการันตีให้นะ แล้วก็มาลุ้นอีกทีนะคะ ว่ามันจะข้ามไป หนึ่ง สอง หรือ สาม ขั้น อันนี้ได้แค่ขั้นเดียวนะคะ ก็สำเร็จนะ แต่ถ้าหากกดแบบเร่งความเร็วนะคะ จะเป็นแบบฟรีนะ อันนี้อ่ะ ถ้าสมมติว่ากดสำเร็จมันก็จะข้ามขึ้นไป หนึ่งถึงสาม ขั้นเช่นกัน แต่ถ้าหากล้มเหลวปุ๊บ มันก็จะเด้งกลับไปเลยนะคะ หนึ่งถึงสอง ขั้น มันไม่เหมือน ยู ซี นะ ยู ซี ถ้าล้มเหลวมันจะยังอยู่ที่เดิมนะคะ การก้าวไปแต่ละสเต็ปก็จะเหมือนที่แจ้งในคำอธิบายเลยนะ ว่ามันจะเสียเท่าไหร่นะคะ อืม สำเร็จนะ ไปทีละขั้น โอ้ ขั้นต่อไปนะคะ สองพันห้าร้อย ยู ซี อื้อหือ ประหยัดเลยนะคะ รอบนี้ ทีเดียวเด้งมาเลยนะ แล้วก็ต่อไปไปขั้นเจ็ดนะคะ จะเสียอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ยู ซี เอ่อ ยู ซี ไม่พอนะคะ ขอไปเติมแป๊บหนึ่ง มาแล้วนะคะ ยู ซี มาอีก สองหมื่น มาสุ่มกันต่อเลยนะคะ จากหกจะไปเท่าไหร่ ล้มเหลวนะคะ รอบที่หนึ่ง โอ้ยตายแล้ว คุกี้คาดว่าน่าจะเอาแค่ขั้นเจ็ดนะคะ อีกรอบหนึ่ง เอ้ย สำเร็จนะ สองรอบได้เลยนะคะ โล่งแล้วนะ และเดี๋ยวจะทำการแลกรถจิ๊บนะคะ HUKEE อยากได้แค่รถจิ๊บสีเหลือง เพราะว่ารุ่นนี้ยังไม่มี skin รถที่มีการ collab เลยนั่นเอง เอาแบบธรรมดาก็พอนะคะ เดี๋ยวคันอื่นนี่ไปขอแบบไปเจอใครที่มี skin ค่อยไปขอนั่งเอาอะไรอย่างนี้ <laughs> ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการไปต่อนะคะ สามารถกดรับได้เลย ของHUKEEเนี่ยก็จะเป็นเหรียญตาเพื่อเอาไปแลก skin รถอีกทีนั่นเอง skin รถจิ๊บสีเหลือง โอ้ได้แล้วนะคะ สวยมาก เด่นมาก โอ้โห สีนี้แบบสะกดตาจริงๆ ทำการเปลี่ยน skin รถหน้าโปรไฟล์โชว์ซะหน่อย แล้วก็อย่าลืมไปเปลี่ยน skin รถในกระเป๋าด้วยนะคะ โอเค มาสรุปให้ฟังกันนะคะ ของ HUKEE เนี่ย สุ่มตั้งแต่ขั้นหนึ่งถึงขั้นเจ็ด เสียอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ยู ซี นะคะ ก็เป็นความเกลือแบบระดับกลางระดับปกตินะ แต่ถ้าหากว่าใครเกลือมากๆ หรือเกลือสูงสุดเนี่ย ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ยู ซี นะคะ อันนี้คือแค่ขั้นเจ็ดนะ ได้เหรียญหนึ่งชิ้นนะคะ และถ้าหากว่าใครเนี่ยสุ่มถึงขั้นเจ็ดจะไปขั้นแปดนะ HUKEE แนะนำว่ามาเริ่มสุ่มขั้นหนึ่งใหม่ดีกว่านะคะ รู้สึกว่าจะประหยัดกว่า แล้วก็ความเสี่ยงน้อยกว่าด้วย ดีไม่ดีก็อาจจะสุ่มไม่ถึง หนึ่งหมื่น ยู ซี นะคะ ไปเห็นบางคนสุ่มไปถึงขั้นเจ็ด เสีย ยู ซี แค่ สี่พัน ยู ซี ห้าพัน ยู ซี หนึ่งหมื่น ยู ซี ก็มีนะ ก็ลองเอาไปคำนวณดูนะคะ ว่าแบบไหนเสี่ยงกว่ากัน แบบไหนเสีย ยู ซี เยอะกว่า หรือว่าใครที่ต้องการจะเสี่ยงก็ขอให้โชคดีนะคะ ขอให้ไม่เกลือแล้วกันเนาะ ก็ขอแนะนำเป็นแนวทางเท่านี้แล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย